สวัสดีครับน้าหลานมาเที่ยวน้าแตงกับน้องแบทเทิล แบทเทิลจะไปเที่ยวไหนครับ
อีต่อดา
ไปเที่ยวรีสอร์ทรีสอร์ทอยู่จังหวัดอะไรครับ ราชบุ
นาดาบุรี
สุดยอดแบทเทิลจะไปเล่นน้ำใช่ไหม
ไปเรียนน้ำดี ต่อต่อ
อ๋อ โอเค ได้อะยังไงเดี๋ยวตามไปเล่นน้ำกันด้วยกันนะครับบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายครับ
โอเคลุย
ในวันนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อจะเดินทางไปจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้เราไปถึงอำเภอสวนผึ้งกันเลยใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพครับ เดอะรีสอร์ทก็ถือว่ากว้างขวางใหญ่โตมากเลยครับเดี๋ยวเราเอารถไปจอดกันก่อนเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเล่นสวนน้ำกันครับ สำหรับค่าเข้าผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนเด็กที่ความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แถมผู้สูงอายุเนี่ยอายุเกินหกสิบห้าเข้าฟรีที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยนะมีหลากหลายโซนมากไม่ว่าจะเป็นในโซนของสวนสัตว์นะครับแล้วก็มีส่วนของห้องพักด้วย
ข่าวประชาสัมพันธ์จาก The Resort Waterpark at สวนผึ้ง
เติมพลังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกับสวนน้ำกันดีกว่าจ้า หากกระต๊อบเก้าอี้ที่วางของเรียบร้อยแล้วก็ไม่รีรอช้าน้องแบทเทิลก็พุ่งตัวลุยน้ำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนแรกก็จะมีสระว่ายน้ำในร่มด้วยสำหรับใครที่แบบกลัวร้อนก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้
สนุกไหม
ตรงกลางก็จะเป็นบริเวณที่เป็นสไลเดอร์กลางแจ้งนะครับดูสีแดงไกลๆนู่นนะครับผมก็ว่าน่าจะเหมาะกับเด็กโตนะเพราะว่าถ้าเด็กเล็กไปอาจจะเล่นไม่ไหวนะ แต่หลานผมนี่ก็เน้นใกล้เน้นสะดวกครับเดินหลบแดดให้น้ำโดนหน้าก็โอเคละตามภาษาเด็กน้อยเจอน้ำหน่อยก็แหมสนุกสนานแล้ว
น้ำเค็มอะ
ตรงสระกลางแจ้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยต้องบอกว่าร้อนมากนะครับพระอาทิตย์อยู่กลางหัวเลยนะแต่เด็กเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหสู้ตายกันสุดๆเลยเล่นไม่กลัวร้อนเลยเราเป็นผู้ใหญ่เรายังเดินนี่ขอหลบแดดก่อนไม่ไหว
สนุกไหม สนุกไหม ง่วงไหม
เดี๋ยวเราย้ายไปต่อกับบริเวณโซนทะเลเทียมกัน เดินผ่านอุโมงค์ดำๆตรงนี้เข้าไปครับ ก็จะไปเจอกับทะเลเทียม โซนนี้ก็วิวดีมากๆเลยนะครับ หน้าเป็นน้ำหลังเป็นเขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแนวครอบครัวพากันมานั่งชิลนะครับ สั่งอาหารเครื่องดื่มมานั่งกิน แล้วก็เล่นน้ำชิลๆเล่นได้สบายๆยาวๆ นั่งได้ถึงช่วงเย็นเลยนะ วางของกันเรียบร้อยผมก็พาน้องแบทเทิลไปเล่นกับโซนที่เป็นเครื่องเล่นของเด็กนะครับ โซนนี้ก็จะแบบมินิมอลเด็กๆน่ารักน่ารัก cute ๆนะ เห็นเด็กๆสนุกสนานกับสไลเดอร์กันแบบเต็มที่ แต่ส่วนหลานผมนี่ยืนอาบน้ำอยู่กลางเห็ดนี่ <laughs> เหมือนอาบฝักบัวอยู่ที่บ้านเลยนะ อันนี้ก็จะน่าจะเหมาะกับเด็กโตขึ้นมาหน่อยสักห้าขวบขึ้นไป แล้วก็เป็นของผู้ใหญ่เล่นนะ เพราะเด็กเล็กๆนี่อาจจะเล่นไม่ไหว ตรงกันไปต่อในโซนของน้ำพุนะครับ โซนนี้รู้สึกว่าหลานผมนี่น่าจะชอบที่สุดเลยนะ เพราะรู้สึกว่าเขาเล่นได้นานมาก แล้วก็เหมือนแบบเหมือนสนามเด็กเล่นของเขาเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบวิ่งเล่นได้แบบสนุกสุดๆเลย นี่แหมคุณหลานโยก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 ใหญ่แหม แล้วก็จะมีโซนไม่เปียกก็จะเป็นเรื่องของบ้านบอลและบ้านผีสิงก็สามารถไปเล่นได้ แต่ส่วนบ้านบอลนี่ถ้าใครอยากเล่นก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับถุงเท้า เพราะว่าเขาบังคับใส่ถุงเท้าเล่นนะ ข้างๆกันก็จะเป็นบ้านผีสิง ถามตอนแรกบอกกล้าเข้าไหม ก็บอกกล้าสบายมากไม่กลัว บอกไม่กลัว ก็ต้องพาไปลองดูกันหน่อยแหละ
เออเขย่าแล้ว กลัวไหม กลัวเปล่า ตายตายตายเดี๋ยวฟัน
สุดท้ายน้องกลัวนะครับ ไปไม่ไหวจริงๆแดดเริ่มหายไปเราก็มาเล่นกันตรงทะเลเทียมนั่นแหละครับ ตรงนี้ผมอะชอบมากๆ ผมรู้สึกว่าเพลินนะ เขามีเปิดเพลงแบบบิ้วตลอดเลยอะ ใครมีห่วงยงห่วงยางมานี่ก็มาลอยคอได้นะฮะ ชิลๆมีเพลง entertain ตลอดเวลา
ชอบไหมครับ อ๋อ อันไหนสนุกสุดครับ อ๋อ มันเป็นอะไรน้ำพุเดือดเหรอ ใช่ไหมน้ำผุดๆเหรอ เป็นน้ำพุพุ่งขึ้นมาเหรอ อ๋อ
โดยรวมก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ บัตรค่าเข้า แต่เรื่องความปลอดภัยอาจจะต้องระวังกันนิดนึง เรื่องของน้องของน้ำก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ฝากด้วยครับกับน้าหลานมาเที่ยวน้องแบทเทิลและน้าแตง ไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว
ปะนะ
เย้ ส่งจูบด้วย เย้เที่ยวมา ชอบไหม
นี่ชอบ
ชอบอันไหนสุด
ชอบมันนู่
อ๋อ ไว้มาอีกไหม
ไม่
โอเค ตบมือ let's go ตบมืออย่างนี้ ทักมือ yes บาย